กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Add-on Telelanterns กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมก่อนจะไปเริ่มกันยังไงก็ฝากกดตามไว้หน่อยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราเล่มนึงอะ เป็นวิธีการ craft เห็นไหมเขาก็จะใช้ iron block สองอันแล้วก็ Ender Crystal อันนึง ประมาณนี้ฮะสมุดคู่มือมีอยู่แค่นี้เลยนะดูดิ ผมก็เลยมองว่าแบบบางทีเขาเหมือนทำมาเพื่อให้ผ่านกฎของ Microsoft อะคือ Microsoft เขาบังคับให้ทำสมุดคู่มือมา แล้วบางทีผมก็รู้สึกว่าสมุดคู่มือมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นอะ Microsoft จริงๆน่าจะมีแบบ ระบบเปิดปิดสมุดคู่มืออะว่าจะเอาหรือไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเสียดายมากเลยรู้สึกว่ามันรกกับบางที เนี่ยคือเราสามารถมาดูสูตรที่โต๊ะ craft ได้อยู่ดีฮะไม่ต้องไปเปิดสมุดด้วยซ้ำนะ เนี่ยเห็นไหม สูตรที่โต๊ะ craft ก็มี มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่า วิธีการใช้งานก็นี่ฮะวางอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมวางไว้ให้ดู ห้าอันแล้วกัน โอเค นี่ครับตามนี้เห็นไหม คือถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันจะมีแค่รูปแบบนี้เลยนะ แต่เวอร์ชั่นใหม่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวผมตั้งเป็นบ้านหนึ่งแล้วกัน บ้านหนึ่ง โอเคแล้วก็ตั้งเป็นสีดำ อันนี้คือสีที่แสดงอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้สีชื่อเวลาเราจะวาร์ปอ่ะ โอเคแล้วก็เลือกรูปแบบอันนี้ผมเลือกเป็นรูปแบบที่หนึ่งเอเลี่ยน นี่ครับ อ่านี่หน้าตารูปแบบที่หนึ่งนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ผมจะตั้งเป็นบ้านสอง แล้วก็ตั้งเป็นสีน้ำเงิน อืมแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนรูปแบบแบบนะผมขอเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบเป็น นี่ฮะอันที่สอง enchant อ่านี่รูปแบบที่สองรูปแบบที่สามก็คือแบบนี้แหละฮะ แต่ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านสาม บ้านสามแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว นี่ครับ แล้วก็อันที่สี่ ตั้งเป็นบ้านสี่ นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี ฟ้า แล้วก็แลมโพส อ่า เห็นไหมคือตอนนี้เขาจะมีรูปแบบแบบห้าแบบนะ ก็ถือว่ามีอะไรพัฒนาอยู่นะก็แถมราคาก็ผมรู้สึกว่าราคามันไม่ค่อยแรงเท่าตัวอื่นด้วยนะ ราคารู้สึกว่าจะอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญทองเองนะแต่อัปเดตใหม่ก็คือมีห้ารูปแบบผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่กับราคา เนี่ยฮะอันนี้คือหน้าตาทั้งห้ารูปแบบ และที่สำคัญเราสามารถเปิดเป็น private ได้ด้วยนะ นี่นี่นี่ private คือถ้าเราเปิดเป็น private ไว้เนี่ย เวลาแบบคนอื่นมาใช้อ่ะเขาจะไม่เห็นเสานี้นะ เสาที่เป็นบ้านหนึ่งเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นคือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่จะมองไม่เห็นเสานี้ ก็คือเอาไว้กันคนอื่นวาร์ปมาบ้านนั่นแหละให้เราใช้ได้แค่คนเดียว นึกภาพออกใช่ไหมก็คือเวลา เนี่ย เวลาเราไปเปิดดูจากเสาอื่นเห็นไหมเราก็ยังเห็นบ้านหนึ่งอยู่นะ แต่คนอื่นจะมองไม่เห็นเสาที่เป็นบ้านหนึ่งอะ ประมาณนี้ แล้วก็กรุ๊ป คือเสาเขาจะมีแยกเป็นกรุ๊ปด้วยนะ เนี่ยฮะ Telelantern group อันเนี้ยคือถ้าเราเปลี่ยนกรุ๊ปสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น Moonlight แล้วก็กด save ไป แล้วสังเกตที่เสาอื่น เสาอื่นบ้านหนึ่งหายไปแล้วนะครับ เห็นไหมเสาหนึ่งบ้านบ้านจะหายไปแล้วบ้านหนึ่ง แล้วถ้าเราเปลี่ยนบ้านที่สอง เป็น Moonlight เหมือนกัน เห็นไหมเราจะเห็นบ้านหนึ่งแล้ว แต่บ้านสามบ้านสี่บ้านห้าหายเห็นไหมฮะ และเขาจะมีเขียนบอกตรงนี้ นี่สังเกตตรงนี้เขาจะมี Tele group นี่เห็นไหม Telelantern group เนี่ยเห็นไหม เราสามารถดูได้ แล้วก็บอกว่าใครเป็นเจ้าของ ก็คือเวลาเราติ๊ก private เนี่ย เจ้าของอ่ะจะเห็นเท่านั้นนี่ ตรงนี้ เขาจะมีบอกอยู่ว่าเสาใครเป็นคนตั้งประมาณนี้ฮะ นี่ แล้วก็มีสถานะบอกด้วยนะว่าเป็น private อยู่อะไรอย่างนี้ ก็คือเราสามารถมาเช็คสถานะจากตรงนี้ได้เลยฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปกดดูในตั้งค่านะ ก็ผมว่ามันเขาอัปเดตใหม่ได้สะดวกดีนะ แล้วก็สามารถปรับแต่งแบบสีได้ละเอียดอยู่นะ ก็คือ นี่ฮะสิบหกล้านสี อยู่ที่เราจะปรับ นี่ คือเราอยากได้สีไหน แล้วก็ลองผสมสีเอาครับไปเปิดดูเขาเรียกว่าไงสูตรสีตามหน้าเว็บก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องสี อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ ไอ้ตรงที่เป็น font color ก็บอกไปแล้วนะ แล้วก็ effect effect ก็จะเป็นคล้ายๆแบบอันเนี้ยผีเสื้อบินรอบใช่ไหมเราถ้าเราเปลี่ยนเป็น soul วิญญาณอย่างเงี้ย พอเรากดส่งไปมันก็จะเป็นแบบนี่เห็นไหม อ่า เป็นคล้ายๆวิญญาณลอยขึ้นมา ประมาณนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของเสานั่นแหละ ส่วนเวลาวาร์ป เดี๋ยวผมใช้งานให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ วาร์ปไปบ้านห้า เวลาวาร์ปก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็สังเกตวงเมื่อกี้นี่ไหมฮะ วงวาร์ปอ่ะ เนี่ย วงสีม่วงๆเนี่ย คือถ้าใครอยู่ในวงจะโดนวาร์ปไปทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนมายืนอยู่ด้วยกันเนี่ย ตรงวงแบบยืนหลายๆคนเลย สามารถวาร์ปไปพร้อมกันทีเดียวได้เลยฮะ ประมาณนี้ ก็เจ๋งอยู่นะ แล้วก็เราสามารถเอาเสาไปวางไว้ใน Nether ได้ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่เดี๋ยวผมวางเสาไว้ใน Nether ฮะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่แป๊บ ชื่ออะไรดีอะ อืมน้ำพริก นรก <laughs> เอเดแล้วก็ ใช้รูปใช้เขาเรียกไงตัวฟอนต์เป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็รูปแบบเราสามารถเปลี่ยนได้ก็อย่างที่บอกไปฮะ นี่แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ แล้วก็ปรับสีเดี๋ยวผมเอาสีแดงแล้วกัน อ่าประมาณนี้ แล้วเวลาเราจะวาร์ปเนี่ย เนี่ยเราวาร์ปกลับเข้าไปที่โลกได้นะเราไม่จำเป็นต้องมีประตูนี้แล้วนะ อืมผมเปิด game mode แป๊บนะ อ่าเราไม่ต้องปีประตูนี้แล้วนะอันนี้อันนี้คือผมทุบประตูทิ้งไปเลย แล้วก็เดี๋ยววาร์ปกลับบ้าน อ่าเห็นไหมก็ยังวาร์ปกลับมาได้อยู่นะ แล้วถ้าเราจะวาร์ปกลับไปที่นั่นล่ะ นี่เห็นไหมน้ำพริกนรก และเขาจะมีบอกด้วยนะว่าประตูนี้อยู่ที่ไหนเห็นไหม อันนี้ก็คืออยู่ใน Nether มันก็จะเป็นรูป Nether อย่างเงี้ยแล้วก็โลกปกติก็จะเป็นรูปต้นไม้ปกติอย่างเงี้ย คือเขาแยกประเภทไว้ให้แล้วนะแล้วก็ ที่สำคัญเขามีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งฮะ นี่เดี๋ยวผมเปิดเป็นตัวธรรมดาก่อนเขามีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถซื้อใบเขาเรียกไงใบหนีได้นี่นี่นี่ใบหนี ต้องใช้ห้าเวลนะค่อนข้างแพงอยู่แต่ผมว่าคุ้มนะเดี๋ยวผมขอเสก อี พี แป๊บ โอเคนี่แล้วก็ซื้อ โอเคฮะใบนี้ความสามารถก็คือเวลาเราวิ่งไปไหนก็แล้วแต่นะไกลๆอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปแบบไกลมากๆเลย เราก็เตรียมใบนี้ไว้ใบหนึ่งอ่ะมันจะวาร์ปกลับมาเสาที่ใกล้ที่สุด อ่านี่ประมาณนี้เห็นไหมมันจะวาร์ปกลับมาที่เสาที่ใกล้ที่สุด เดี๋ยวผมจะไปให้ไกลกว่านี้อีก ซื้อไว้ก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เลย อ่าเห็นไหมเห็นตำแหน่งผมไหมฮะตำแหน่งผมอยู่ที่ศูนย์หกสี่ศูนย์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับไปที่เดิมก็คือที่เดิมก็คือเสาที่ผมวางไว้ก็คือใกล้ที่สุดก็คือหมื่นบล็อกเลยนะ เดี๋ยวดูนะพึบ นี่หมื่นกว่าบล็อกก็ยังมาได้นะมันจะมาเสาที่ใกล้ที่สุดกับตัวเราเลยฮะ สะดวกมากอันเนี้ยก็คือใครถ้ารู้ว่าเราแบบจะไปไกลๆเราก็ซื้อใบนี้เก็บไว้อันนึงก็ได้ ยอมเสียห้าเวลประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่มันวาร์ปแบบได้ไกลมากเลยขอแค่เจอเสาขอแค่มีเสาที่ใกล้ที่สุดประมาณนั้นน่ะสะดวกมากแล้วก็เสาพวกนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่ามันเกิดตามหมู่บ้านด้วยนะ หมู่บ้านหนึ่งจะเจอหนึ่งเสาฮะเดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะนี่ฮะเจอเสาแล้ว นี่นี่นี่เสาจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราสามารถถอนเสาได้ด้วยการกดไปที่ more option นะ แล้วก็กด remove เสาได้ฮะ แล้วก็เสาที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านจะไม่มีชื่อเจ้าของนะเห็นปะ เราสามารถถอน นี่เดี๋ยวถอนปุ๊บ แล้วก็เอามาวางใหม่ได้นะ อ่า เอามาวางใหม่ให้เป็นเสาของเราได้ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการเจอเสาง่ายๆอ่ะก็คือมีทุกหมู่บ้านนะ ผมย้ำว่ามีทุกหมู่บ้านเขา generate มาให้ทุกหมู่บ้านเลยอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมมองว่าดีมากเลย เวลาแบบผมจะไปหมู่บ้านไหนอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้อง craft อ่ะ เราก็ไปหาตามหมู่บ้านเราอย่างนี้ก็ได้ ก็สะดวกดีนะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Telelantern ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย